เพลงช้า จ้าจ้าจ้าแม่จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวร้องให้ฟังด้วยจ้าเด้อ แม่ประจำทีเลยก็ได้ บอกหยอกนะคะบอกหยอกแม่เราไปแล้วอีดี เอ้า ผู้ใดนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะเป็น FC
นั่งคุยกับแม่ก่อนไหมแล้วค่อยร้อง
เอามา200เป็นหยังคือบอกเอาตำบักหุ่งมานำ
หวาย
เราบอเราตำบักหุ่งแซ่บเราตำบักหุ่งแซ่บ คือว่าตำบักหุ่งมาฝากทีมงานน่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ตามคำขอนะคะ พาต่อไปนี้ไม่รู้ว่าเพลงไหนที่ทุกคนอยากฟังอาจจะอยู่ ในช่วงเพลงอะไรนะคะ แต่เป็นความหมายที่ก็อยากจะบอกย้ำหลายๆคนนะคะว่าใครที่มีความรักที่ดีวันนี้ แต่อยากให้ทุกคนดูแลรักษาให้ดี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะเจ็บปวดขึ้นมากับเรื่องราวของความรักหรือเปล่านะคะ แต่รักษาให้ดีๆขอให้ความรักเป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา อย่างเพลงต่อไปนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลูกผู้หญิงคนนี้คืออยากเจอรักดีๆ แต่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอคนที่ดีได้แค่ไหนเมื่อไหร่ เพลงนี้อยากเป็นกำลังใจให้กับหลายๆหัวใจที่กำลังต่อสู้นะคะ กำลังจะเลือกเส้นทาง ว่าสิคบกับคนที่เพิ่งเลิกกันไปนี่ต่อดีบ่ หรือสิเลือกเส้นทางที่เจ้าของจะมีความสุขและเข้มแข็งขึ้น เฮ็ดคือจังบ่ใจนี่ล่ะ บ่หวนบ่หาแล้วอายบ่ น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไผ กับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาโดน มีหยังก็น่าสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ่มปะให้ใจเป็นภา ว่า ไอ้ค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความเหงา ไอ้ลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเขา มื้อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่อยาก น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอาย สิมาหาบ่ห่วงน้องหยังตอนนี้ ตอนนี้น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาฮู้ค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว ว่าน้องนั้นฮักอ้ายหลาย อ้ายก็แฮ่งทำลายหัวใจ ที่น้องให้ จนว่าเจ็บ อ้ายค่อยๆห่างน้อง น้องได้พ้อเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกกับเขา เมื่อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่อยาก ยังไปหายังยามน้องเบิดใจ อ้ายถิ่มน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย สิมาหาบ่ห่วงน้องหยังตอนนี้ ตอนนี้น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนนี้จึงบ่ใส่ใจ มาฮู้ค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว เป็นหยังตอนนี้จึงบ่ใส่ใจ มาฮู้ค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืม อ้ายแล้ว เฮ็ดสิเฮ็ดเท่าใด น้องก็เปลี่ยนใจอ้ายกลับมาบ่ได้แล้ว บ่เหลือจักแม้ อ้ายฮักเขาแล้วน้องจำเป็นต้องเฮ็ดใจ ถ้าสิถอย ใจสิขาดแต่สิให้ตัดตอนนี้คงบ่ได้ คนมันคือฮักอ้ายสิขออ้ายน้อยๆส่ำนั้น ขอให้อ้ายต่อไปได้บ่ สิคิดฮอดอ้าย ที่ยอมให้น้อง มันบ่ปล่อยวางยังบ่เก่งพอ ให้เข้าใจอยู่บ่ว่ามันทรมาน ขอให้ต่อไปจักหน่อยสิขอคุยคุยแต่เป็นเธอสั้นๆความรู้สึกเฮามันบ่เข้ากัน ขอเวลาลืมเอานั้น แล้วสิจากไป สิให้สิพา บ่ต้องห่วงเลยบ่ได้เจอให้กับตา คนที่มันบ่ค่าก็ต้องรู้ว่าคนสิเบิ่งอยู่หม้องใด ก็สิถอยทั้งที่ใจสิขาดแต่สิให้ตายคนคงบ่ได้ คนมันคืออากาศสิขออายน้อยลง ทำนั้น ขอให้ต่อไปได้บ่สิคิดพอได้เท่าที่ยอมให้ มันบ่ปล่อยวางยังบ่เก่งพอ ให้เข้าใจอยู่บ่ว่ามันทรมาน ขอให้ต่อไปจักหน่อยสิขอคุยแต่เป็นเธอสั้นๆความรู้สึกเฮา มันบ่เข้ากันขอเวลา แล้ว สิจาก ไป มันสั่งบ่ได้ก็ฮักต่อไปเด้อดีกว่า อดทนหลายก็บ่ไหวค่ะท้อ ก็ฮู้ว่าอายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จังใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อายเคยตัวกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจังใด จังสิลืมอายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้น ตัวใจว่าให้เศร้า ตั้งใจว่าสิสั่ง แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งใจสั่งแล้วบ่จงไปเฮ็ดแล้ว ถ้าอายมา มาเห็นกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายอีหลีเลยสั่งบ่ได้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยใจ เอาดังๆช่วยกันแล้ว อยู่ สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายอีหลีเลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายอีหลี เลยสั่ง บ่ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเสียงเลยนะคะ ช่วยกันตะโกน <laughs> กินน้ำบ่จ้า จิบน้ำบ่เนี่ย เออ
น้ำอะไรเหลือง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ๆเก๊กฮวย
แต่รู้แค่ว่าจิบเมื่อไหร่แล้วเสียงดีทันที
ใช่ไหม
อืม
เก๊กฮวย
เราไม่มีอ่ะ เรามีแต่ ใสๆมาเลย
ใช่
แล้วก็น้ำแดง แดงเฮลบูบอยพวกมัน
น้ำแดงใส่เหล้าขาวมาหน่อยใช่ไหม
ถ้าใส่เหล้าขาวไม่น่าจะยืนนิ่งขนาดนี้แล้วค่ะ
เออดีด
ฮะ
ไม่ดีดแล้วล่ะ
ไม่ดีค่ะ น่าจะเซ เออคือมันจะได้หามเมื่อนอนบ่เดียว เออ อ้าวพัก